สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับแซ่บตะลอนนะครับมาอยู่ที่ร้าน เทคนิคบัวลอยไข่หวานนะครับ นี่ร้านเก่าเจ้าประจำแต่เปลี่ยนที่ใหม่นะฮะ อันนี้ก็เปลี่ยนมาครั้งที่สามแล้วนะครับ นะ เมื่อก่อนตอนเราทำคลิปครั้งที่แล้วนะครับอยู่ตรงสี่แยกหนองบัวรองโคราชเราเนี่ยฮะ นะแล้วก็ ตรงนี้ย้ายมาอยู่บ้านตัวเองแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวดูเลยนะครับเด็กอยู่ยาวอยู่ยาวๆ
ยาวอยู่ยาวอยู่ยาว
นี่นะครับ บัวลอยไข่หวาน
ยังอร่อยเหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิม
<coughs> โอ้โห เราวันนี้เราไม่เห็นเรามาเร็วไปหน่อย
วันนี้สูงนิดนึงถ้าวันนี้อาจจะสูงยกสูงนิดนึงกันโควิด
ไม่เป็นไรวันหลังก็ได้
ใส่อันนี้อันนี้ใส่เครื่องกรอบด้วยเนาะ
นะฮะ
ใส่โอเค
ปึ๊บ
ใส่เครื่องกรอบด้วย
ใส่ครับใส่
โอเคอร่อยอร่อย
แล้วมีอะไรอีกนะไข่เค็มเหรอเค็มเค็ม
เค็มครับไข่เค็มด้วยไหมล่ะครับ
ไข่เค็มครับ
full option เลยครับ
นี่ฮะมี full option
อร่อยแน่นอน
เดี๋ยวถ้าวนแม่เสียดายวันนี้แกกำลังไม่ได้ปั้นตั้งแต่หัวค่ำมาไปไหมอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวนี้
ผมต้องต้องมาดูแกปั้นปั๊บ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 อะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้นะไม่มือมือมือล็อกอย่างนี้แล้วเนี่ย
ไม่ทันแล้ว
ชูอย่างนี้แล้วมือผมอ่ะ
ต้องปั้นไว้เลย
ต้องเนี่ยไม่ใช่เครื่องมือช่วยแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ลงนี่กำลังจะสั่งไอ้เครื่องอยู่
อ่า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 
กำลังสั่งเครื่องอยู่เพราะว่า เดี๋ยวว่าจะไปหาหมอแล้วก็
นี่คนๆแบบนี้
คนมะพร้าวอ่อนหวานหวานเลยจ้ะ
นี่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 
นี่
อ่ามีหลายอย่างมีหลายอย่าง
นี่มะพร้าวอ่อน
นี่มีแผนกปั้นอยู่ตรงนู้นนะครับแผนกปั้นอยู่ตรงนู้น
แผนกปั้น
นี่นี่ น้ำกะทิยังเข้มข้นเหมือนเดิม
นี่ นี่แผนกชง
อ่า
อ่าผมปั้นผมชง
อ๋อนั่นปั้นปั้นแล้วมาโยนเข้าหม้อ
ครับอันนี้คนชง
เออโน่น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 แผนกปั้นเจ๊กับปั้นอยู่นั่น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 
ชงด้วยชงด้วย อ่าอันนี้นะครับโทษทีนะครับโอเค
นะฮะ นี่ดูนะยัง แต่สีสัน ผมเชื่อว่าสีสันและรสชาติเนี่ย
อันนี้มีหลายอย่างมี
ช่วงช่วงนี้ช่วงนี้งานเฮียก็เยอะนะครับนี่บัวลอยไข่หวานที่นี่มีงานห้าวันยุค
มีงานชุกครับงานชุก
เยอะไปหมดเลย
เราดูในเพจได้ครับเผื่อ วันไหนจะมาก็จะได้ไม่
อ่าเผื่อจะเจอไม่เจอเข้าไปติดตามได้ที่เพจเทคนิคบัวลอยไข่หวาน
พลาด โคราช
โคราชนะครับ แต่ตรงนี้ย้ายมาอยู่ตรงที่หน้าสำนักงานศึกษาธิการภาคสิบสามนะครับ ถนนสุขสิริอันนี้มันซอยอะไรเนี่ย
ซอยสามนะฮะ
ซอยสามนะ อ่าซอยสามซอยสามดูเนี่ยโอ้ยนี่เริ่ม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  ผมชอบน้ำที่นี่จะทำน้ำน้ำอะไรน้ำน้ำซุปอ่ะเขาเขาเรียกน้ำซุปน้ำเชื่อมน้ำเชื่อมเออน้ำเชื่อม
น้ำหวานน้ำเชื่อม
นะเฮียเปิดร้านตั้งแต่กี่โมงนะครับ
บ่ายสามโมงนะครับ
สามโมงเย็นนะครับ
ถึงสามทุ่ม
ถึงประมาณสามทุ่มนะครับ แล้วก็เข้าเข้าเข้าดูความเคลื่อนไหวได้นะครับเพราะว่าบางที
เปิดเร็วนิดนึงครับเปิดเร็วนิดนึง
อาจจะเขาเรียกว่าอะไร
บางทีบาง
ไปติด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 งานนอกนะฮะ
งานนอกสถานที่
อ่าติดงานนอก
บางทีอาจจะมีอ่าอะไรนะมีโปรโมชั่น
อ่าอ่าอ่า
มีการแจกของแจกอะไรเรื่องวันอ่าแล้วแต่
อ่าอ่า
แล้วแต่เจ้าของร้านจะ
ถ้าเป็น ถ้าเป็นวันพระก็จะเปิดเพลงอย่างนี้ อ่านี่วันนี้วันนี้วันพระ
วันพระก็จะเปิด เปิดบทสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็น
อ่าอ่า
กินไปก็ได้บุญอานิสงส์บุญไป
อันนี้ บางคนบอกทำไมสีเหลืองทำไมสีเขียวนะครับบอกกันเลยว่าสีเหลืองก็คือ
สีเหลืองก็ฟักทองแท้ๆนะครับ
อ่าทำมาจากฟักทองนะครับปั้นแป้งกับฟักทองนะครับ
อ่า
แล้วก็สีเขียวนี่ก็ปั้นแป้งกับอะไรใบเตย
นี่เป็นใบเตยน้ำใบเตยแท้ๆไม่มีผสมสี
ใบเตยนะครับ แล้วก็มีสีม่วงหรือมันสีม่วง
เผือกนี่เผือกครับลองมาชิมมาทานกัน
เผือกนะครับ เอาเฮียว่าผมเผือกเหรอ
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่ <laughs> นะครับก็จะมีสองสามอันนะครับที่เป็นสีนะฮะซึ่งเราเคยเคยนำเสนอไปแล้วนะครับอันนั้นเราเคยนำเสนอไปแล้ว
จะมีทั้งไข่หวานครับ
อ่าเนี่ยอันนี้ไข่หวานไข่หวานไข่หวาน
อันนี้ไข่หวาน ต่อกันสดๆเลยครับ
หุ้ย ของผมมันได้แล้วนะ ใครจะสามารถติดตามเพจนะครับที่เทคนิคบัวลอยไข่หวานนะครับ
จะตอบ
เพจชื่อเทคนิคบัวลอยไข่หวานนะครับหรือจะติดต่อติดต่อเบอร์โทรได้ที่ เบอร์อะไรครับเฮีย
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสองครับ
สามหกหก
สามหกหก
ห้าเก้าหนึ่งสามครับ
ห้าเก้าหนึ่งสามนะครับ
เบอร์ใหม่นี่เป็นเบอร์ใหม่แล้วครับ
ศูนย์ ศูนย์หกสองสามเอ้ยศูนย์แปดสองสามหกหก
ศูนย์แปดสอง
ห้าเก้าหนึ่งสามนะครับใครจะติดตาม
อันนู้นเป็นเบอร์เก่านู้นอันนู้นเป็นเบอร์เก่า
งานนอกนี่รถรถนี่รถไว้ออกงานนอกนู่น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 
นั้นเป็นเบอร์เก่า
อ่ารถไปออกงานนอกนะครับ ก็จะเอารถไปเป็นโมบายนี่ไข่เค็มไข่เค็ม
ไข่เค็มนะครับไข่เค็ม ไข่เค็มสดๆครับ
นี่
ตอกใหม่ๆครับใหม่ๆไม่คิดตังค์เลยครับ ถ้าไม่ถ้ารู้ว่าเค็มไม่เค็มเอา
<laughs> พอเสร็จแล้วแล้วก็เอาไปจุ่มในหม้อนั้นนู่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 น
นี่ นี่น้ำอย่างเยอะ
นะสามโมงเย็นถึงสามทุ่มใครอยากจะมาลองลิ้มชิมรสที่นี่นะครับเทคนิคบัวลอยไข่หวานมาได้เลยนะครับ
สะดวกสบายพื้นที่จอดรถกว้างขวาง
อยู่ถนนเสิร์ฟสิริ นะครับเสิร์ฟสิริ
จอดรถง่ายกว้างไม่มีไม่ต้องกลัวขี้นกครับไม่มีขี้นก
<laughs> ไม่เหมือนตรงนู้น
มีแต่ขี้หมากับขี้แมว
<laughs> ไม่มีครับไม่มี
ไม่มี
เฮียเป็นคนตลกฮะ <laughs> อ่านี่ดูแล้วเขาก็จะช้อนมันนี่มาเนี่ยนะฮะนี่
โอเค นี่ไข่สดๆแดงๆเลยครับลูกใหญ่ๆนี่
อุ้ยสดจริงเว้ย บ้า นะครับก็ขายถ้าไม่ติดอะไรก็ขายทุกวันนะฮะ
ไม่ขายทุกวันครับ
แต่ช่วงนี้ช่วงนี้ติดงานนอกนะครับ
งานนอกครับ
ก็ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่เพจนะครับเทคนิคบัวลอยไข่หวาน อย่างเมื่อกี้ของผมของผม full full option อ๋อต้องมีโคราชด้วยนะครับเทคนิคบัวลอยไข่หวานโคราชนะครับ
แต่ โคราช เดี๋ยวผิดเพจครับเดี๋ยวจะไปเลย
อ่าอ่า
เลยไปนู่น เวลาไข่หวานมันหลายมีหลายจังหวัด
<laughs> โอ้นี่อุปกรณ์คืออันนี้ก็เป็นสัดส่วนนี้นะฮะดีกว่าตรงนั้นเนาะ
ครับ เราทำร้านใหม่ให้มันดูกว้างขวาง
อ่านี่ดู
แสงสีเสียงครบครับ
แม่ครบจริงดูป้ายดูซะก่อน
ยกเว้น แดนเซอร์ไม่มีแดนเซอร์อย่างเดียว
แม่เดี๋ยวผมหามา ดูทำหน่อยนี้นะสวยงามนะครับสวยงามสวยงาม ก็เป็นตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงสามทุ่มนะครับ แล้วก็ใครอยากจะเอาไปงานนอกเอาไปอะไรงี้ก็ น่ามามาโทรมาได้ครับตามที่ผมเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรให้นะครับ
มีงานแต่งงานบุญอะไรก็มาคุยกัน
แล้ว ได้ครับได้ครับได้ใครมีงานแต่งงานบุญงานอะไรจะเอา
บัวลอยไปเลี้ยงข้าวเลี้ยงแขก
บัวลอยไปเลี้ยง กาได้เลยครับ
มาคุยกัน
นี่นี่นี่ นี่นะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนของราคาก็ก็จัดการทำไม
ราคาปกติเหมือนเดิมราคา
อ่ามีมาตรการป้องกันนะครับมีเหมือนเดิมนะครับ อ่าไม่ได้ยิ่งหย่อนเลยอ่า เข้มข้นเข้มข้นป้องกันอย่างเข้มข้น
แล้วป้องกันโควิด เข้มข้นครับ
อ่านะครับมีขนมอย่างอื่นเข้ามาด้วยนะครับ นะครับก็เดี๋ยวไงผมขออนุญาตชิมต่อนะครับผม
ครับ
นี่จานของผมอ่าเดี๋ยวดูกันตรงนี้ก่อนเดี๋ยวกันดูกันตรงนี้ก่อน เนี่ยก็จะมีมะพร้าวอ่อนใช่ไหม อย่างนี้อย่างนี้ถ้าเมนูนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเฮียทั้งหมดนี้
เป็น full option เลย
บัวลอยไข่หวานไข่เค็ม
ไข่เค็มใส่ทับทิมกรอบ
บัวลอยไข่หวานไข่เค็มใส่ครับพี่บอกคือของผมนี่ full option ใช่ไหม
full option เลยครับ
เฮ้ย
สุดแล้วนี่สุดแล้วครับ
บัวลอยไข่หวานไข่เค็ม คือมีทั้งหวานมีทั้งไข่หวานไข่เค็มนะครับ
ได้ครับ
แล้วก็มีทับทิมกรอบด้วยชุดนี้เท่าไหร่ครับชุดนี้
ชุดนี้แค่สี่สิบห้าบาทเอง
สี่สิบห้าบาทนะครับ
ห้าห้าบาทสี่ห้าบาทไม่แพง
เอ้ยมันป้ายเดิมเลยราคายังเดิมเลยเนี่ย
ราคาเดิมๆครับ
โอ้โห
มีเปลี่ยนไปราคา
ไม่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 ขึ้นราคาด้วย
หมูจะหมู หมูจะแพงน้ำมันจะขึ้นบัวลอยก็ยังเท่าเดิม
ราคาเดิมราคาตัวน้องแล้วก็รับรองเหมือนเดิม
ค่าตัวน้องก็ ค่าตัวน้อง
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนนะขออนุญาตชิมก่อนระบบเลยชิมให้ฟังก่อนนะเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมชิมให้ฟัง
ครับขึ้นกลมกล่อมเหมือนเดิมจ้ะ
แม่วะยังมันหวานมันไม่หวานมากเกินไปมันนะฮะมัน มันอร่อยเลย นะเดี๋ยวผมขออนุญาตชิมก่อนนะครับใคร อยากจะมาลองลิ้มชิมรสนะครับก็มาได้เลยนะครับสามโมงเช้าเอ้ยสามโมงเย็นถึงสามทุ่มนะครับที่นี่ครับเทคนิคบัวลอยไข่หวานนะครับแล้วก็เบอร์โทร ที่ให้ไว้นะครับขออีกครั้งนะครับศูนย์แปดสอง สามหก หก
ห้าเก้าหนึ่งสาม
ศูนย์แปดสอง สามหกหก ห้าเก้าหนึ่งสามครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มคีย์ไว้ข้างบนนะครับเอาเวลาเปิดปิดแล้วก็ ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่เพจเทคนิคบัวลอยไข่หวานโคราชนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามนะครับขอให้สุขภาพดีนะครับขอเฮียขาย เยอะๆเฮงๆรวยๆนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ